ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าวัดเจดีย์หลวงที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กราบพระไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพญาแสนภูเมืองเชียงแสนนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ โรงแรมจินกรีน เนอรี่รีสอร์ทนะครับ ผมจะมาชิมกาแฟวันนี้ผมพามาเที่ยว เชียงแสนครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับ นี่ เป็นร้าน เป็นรีสอร์ทนะครับ แล้วก็ นี่ อยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลยครับ ดูครับนั่นคือวิวบรรยากาศของรีสอร์ท นี่ ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้เราจะมาชิมกาแฟ นี่ในร้าน อันนี้ในร้าน นี่ ดูครับ บรรยากาศ รีสอร์ท นู่นน้ำโขง ตรงโน้นน้ำโขงครับ นี่ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยววัดนะครับ วัดเจดีย์หลวง เดี๋ยวแวะชิมกาแฟแป๊บหนึ่ง เป็นไงครับบรรยากาศเป็นไงบ้าง
โอเคเลยค่ะสวย
โอเคนะ
บรรยากาศดี
บรรยากาศดี โอ้โห
อากาศก็ดีค่ะ
อากาศก็ดี โอเค เดี๋ยวเรารอกาแฟแป๊บหนึ่ง นี่ มาแล้วครับกาแฟเรา อันนี้อะไรนะ
ลาเต้
ลาเต้ อันนี้ก็ลาเต้ นี่ชิมกาแฟท่ามกลางบรรยากาศ ริมฝั่งโขง ไทยลาว นี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ดูเรือครับ นี่คือสายแม่น้ำโขง ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ดูเมืองสามเหลี่ยม นู่นอันนั้นเมืองเศรษฐกิจใหม่ ของประเทศลาวครับ นี่สถานที่ตรงนี้คือสถานที่ที่เขาขุดเจอพระ นี่ บรรยากาศของเชียงแสน อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย เดี๋ยวเราจะไปที่วัดกันครับ บรรยากาศถนนเชียงแสน เส้นริมโขงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับ นี่คือ ภาพบรรยากาศ ช่วงเดือน กุมภา 2569 บรรยากาศของเมืองเชียงแสนครับเมืองเก่า เดี๋ยวเราจะไปเที่ยววัดกันครับ สุดแดนไทยที่ริมโขงเมืองเชียงแสนนี่ป้ายอยู่โน่น ว้าวป้ายอยู่โน่น โอเคแล้วไปเจอกันที่วัดครับ บรรยากาศเมืองเก่า วันนี้วันอาทิตย์นี่มีตลาดนะครับ นี่ซอยตลาดอยู่ซ้ายมือครับ ถ้าจะไปตลาดก็ซ้ายมือเลยครับซอยซ้ายมือ ใกล้ถึงแล้วนะครับวัดเจดีย์หลวง อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย เมืองเก่าครับเมืองเก่า เป็นจุดเริ่มต้น ของเมืองล้านนา โอเค เรามาจอดตรงหน้าวัดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ หน้าวัดเจดีย์หลวงที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายแล้วนะครับ นี่ ไป เดินเข้าไปชมกันได้เลยครับ เข้ามาในวัด เดี๋ยวเราจะไปที่ อนุสาวรีย์ นี่ อนุสาวรีย์ที่นี่นะครับ คือ พญาแสนภูเมืองเชียงแสนนะครับพญาแสนภู พ่อของ พญาเมงราย พ่อขุนเมงราย ที่วัดเจดีย์หลวงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมกันภายในวัด เป็นวัดที่เก่าแก่มากเลยนะครับ เป็นเมืองแรกๆของล้านนา เป็นเมืองแรกของเมืองล้านนาเลยครับอำเภอเชียงแสน เมืองเก่าเชียงแสน บรรยากาศครับ ช่วงนี้ ต้นสัก ก็ทิ้งใบแล้วครับ ต้นสักก็ทิ้งใบ มาครับ เดินมาชม เดินมาชมเดินมาชม โอ้โห ดูครับ ทางเข้า ตรงนี้คือทางเข้าครับ นี่ เราก็เดินเข้ามาแล้วนะครับ วัดเจดีย์หลวง เจดีย์หลวง เราถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ ถวายบูชา เอาสวยดอกไปไหว้พระ สวยดอก ทางเหนือเรียกสวยดอก นี่ครับ เมืองเก่า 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 ส่วน ตรงนี้ นี่คือรอยพระบาท ส่วนนี้ก็คือ เสา วิหาร เหลือเสาเดียวนะครับ ที่หลงเหลือไว้ เป็นหลักฐานให้เห็นว่า เป็นเสาวิหารหลังเก่าครับ วิหารเก่า นี่ พามาเที่ยวชมครับ ตรงนี้คือ ตอนนี้เราก็กราบพระไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงหน้าวิหารนะครับ ก็จะมี ต้นโพขนาดใหญ่เลยครับ โอ้โหเป็นต้นที่เก่าแก่มากเลยนะฮะ ดูครับ เดินชมรอบๆครับ พาเดินชมรอบๆวัดครับ ช่วงนี้วัดก็กำลัง วางท่อน้ำใหม่นะครับ ก็มีการขุด มีการวางท่อน้ำใหม่ ช่วงนี้ เดือนกุมภาครับเริ่มเข้าหน้าแล้งใบไม้ต้นใบสัก ก็ร่วงหล่น ลงมาเยอะแล้วนะครับ ดูครับ วัดเจดีย์หลวง เป็นเจดีย์องค์ใหญ่มากนะครับ ดูฮะ เจดีย์หลวง ด้านหลังวิหาร ด้านหลังวิหาร นั่นคือยอดที่หักลงมา เมื่อครั้ง แผ่นดินไหวที่จังหวัดเชียงราย ครั้งล่าสุดนะครับที่ไหวรุนแรง ล่าสุดเนี่ยครับทำให้ยอด ของเจดีย์หลวงเนี่ย ยอดนี้ได้หักลงมา นี่ เมื่อปี54เนื่องจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อ 24 มีนาคม 2554 ทำให้ยอดเจดีย์ ได้หักพังทลายลงมาครับ นี่ ครับยอดที่หักลงมา ปี 54 ตอนนี้กรมศิลป์ก็บูรณะเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ ยิ่งใหญ่มาก นี่ เจดีย์หลวง ชมความยิ่งใหญ่ ของเจดีย์โบราณ ยิ่งใหญ่มากนะครับ ชมความยิ่งใหญ่อลังการของเจดีย์หลวงเชียงแสน ตอนนี้เราก็ได้ เดินเยี่ยมชมบริเวณวัดเจดีย์หลวง ชื่อว่าเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดแล้วนะครับ ของ เมืองเชียงแสนเป็นยุคหนึ่งครับ ที่เป็นจุดกำเนิดของเมืองล้านนาเลยก็ว่าได้ครับ พญาแสนภูเป็นผู้สร้าง แล้วก็ลูกของท่านกับพญาเมงรายเป็นผู้ไปสร้างเมืองเชียงราย แล้วก็ไปสร้างเมืองเชียงใหม่ ก็ จุดเริ่มก็ที่เมืองเชียงแสนนี่แหละครับ ไม่ว่าจะทางพุทธศาสนา สมัยเชียงแสนนี่ถือว่ามีความเจริญรุ่งเรืองมากเลยครับ มีพระเก่าแก่พระปกโพเชียงแสน เนี่ยครับที่ดังๆ วัดเจดีย์หลวง นี่ วัดเจดีย์หลวง เชียงแสน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้พามาเที่ยววัด เก่าเมืองเชียงแสนจังหวัดเชียงราย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม